ป๊าด พี่น้อง มาเอาซอยกันเด้อบาดนี้เด้อ พุ้นน่ะ ว้าย จ้ะ สวย ออกมาว่าที่นี่เนาะ นี่ก็มาเก็บเห็ดคือเก่าจ้ะ นั่น นั่น เห็นแล้ว ตอนนี้ก็หัวแต่สิ 2 โมงเช้าจ้ะพี่น้อง ไปซุมื้อ พุ้นน่ะ หม่องนี้สงสัยออกดูจ้ะพี่น้อง ฮองเข้ามานี่จนแบบว่าฮองคัก โอ้ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง มาเห็นเป็นฮองล็อกปักเลย นี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจ้ะ เห็ดอันนี้ ก็สิบ่แม่นหัวแดงนะจ้ะ นี่ ใหญ่ของแท้นี่พี่น้อง มาก่อนหน้านั้นก็อ่อนๆ อยู่ แต่ว่าตอนนี้ใหญ่แล้วจ้ะ มีอีกบ่ เก็บอยู่ข้างหนทางจ้ะพี่น้อง นั่น เห็ดเผิ้งขาลาย อันนี้ป่าเห็ดเผิ้งขาลายจ้ะนี่ ว่าสิบ่เอาแล้วว่าซั่น เอาโลด มันงาม บ่แม่นป่าดอกจ้ะ สวนสาธารณะ นี่ บ่ได้มาแป๊บเดียวพี่น้อง เริ่มเฒ่าหมดแล้ว ไม่รอดพ้นสายตาหรอก เธออยู่สูงบ่ได้ ฉันจะขึ้นไปเอาเธอ จ้าพี่น้อง อุ้ย ผู้ใดจะบ่ขึ้น ผู้ใดจะบ่ขึ้นมาเอาเนาะ งามบ่เด้ เอ้ย เนี่ย มักเห็ดอันนี้หลายกว่าเห็ดอันนั้นจ้าพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง พี่น้อง อุ๊ย อะไรนั่น เบย อันนี้ย่างเก็บนำข้างหนทางจ้ะพี่น้อง ของแท้ เอ้ย สุดยอด จ้า โอ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย จ้า สามดอก พ้ออีกแล้วจ้า นี่ หนึ่งดอก อันนี้สองดอก อันนี้บ่เอาจ้านี่ บ่เอาดอกนี้ จ้า ดอกนี้เอา ตัดขาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเคลียร์อันดุมใบบกมันก็จ้ะ นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามคักนะ เขาเจ้าเลยว่าเห็ดหยังน้อ นี่จ้ะพี่น้อง ใกล้สิไปแล้ว เกือบมันมาบ่ทัน นานว่าแล้ว เนี่ย มาแล้วพี่น้อง ได้บ่นี่ จ้ะ เอาอยู่ เสียดายมัน เสียงรถไฟเด้อพี่น้อง อยู่ข้างทางรถไฟ โพดโพบักม่วงบักแตง จ้ะ อันนี้เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายนี่ก็สิอันตัดไวตัดไวเด้พี่น้อง ตัดปั๊บปั๊บปั๊บโลด เพราะว่ามันดอกน้อยจ้ะ ตัดแต่ดอกใหญ่ก่อน จ้ะ พวกนี้ก็ ถ้ามันดอกใหญ่นี่เราก็ตัด นี่ โอ้ ก็เลยตัดปึ๊ดๆ คือเก่าเลยพี่น้อง ต่อจ้ะ จ้ะ เห็ดเผิ้งขาลาย ตัดจั่งซี้เลย ปึ๊ดเลย แซ่บคือกันจ้านี่ นั่น แม่นแล้ว อู้ย พี่น้อง ปาด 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พุ้นนะจ้ะ โอ้ เห็นบ่น้อ สุดยอด บู๊ย พี่น้อง เห็ดแหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อากลากศีลจ้า แซ่บๆ เก็บจ้าพี่น้อง บาดนี้ เฮาสิเอาดอกนี้ แน่นติ๊ก เฮ้ย ดอกนี้ ดอกนี้เอาบ่ ลงไปทางในอีกนิดนึงจ้า แล้วก็นี้ อึบ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แล้วก็นี้จ้า เฮ้ย จ้า โอ้ย งามคัก อีพ่ออีแม่ ดอกนี้ก็เอาจ้า สรุปว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด แล้วก็เก้าดอกนั่น มาเอา ดอกหนึ่งพออยู่นี่ ใส่ เอาดอกได้ไหม มันสมบูรณ์บ่ล่ะนี่ ว่าแล้วบ่สมบูรณ์เด้อพี่น้อง ให้นางไว้นี่จ้า แต่พุ้น เห็นบ่จ้าพี่น้อง ดอกหนึ่งตั้งอยู่พุ้น ปาด พี่น้อง มาเอาซอยกันเด้อบาดนี้เด้อ พุ้นน่ะ ว้าย จ้ะ สวย ออกมาบัดทีนี้พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ ยังอ่อนๆ อยู่เลย มาเอาจ้ะ ดอกอ่อนๆ นี่ แล้วก็ โอ้ ผิดหม่อง แล้วก็สองดอกเลยจ้ะ นี่ ปุ๊บเบยนะ แล้วก็ดอกนี้ จ้าพี่น้อง อันนี้หย่อมเดียวจ้ะนี่ มีทั้งหมดจักดอกจ้ะ นี่ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 มี 14 ดอกจ้ะ แต่ว่าอันดอกน้อยๆ เฮาบ่เอาจ้ะ แต่ว่าเฮานับลงไปซื่อๆ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ของแท้อีหลี งามแฮง เนี่ย เห็ดแซ่บ โอ้ย ย่างหนีแทบบ่ทัน คนเต็มป่าอยู่พี่น้องเอ้ย คนประเทศโปหลอกโปแลนด์ คนต่างประเทศ บ่แม่นคน Norway จ้ะ พุ้นน่ะ มันกำลังออกอีหลี หนึ่งพี่น้อง สอง สาม สี่ ห้า อัน เก็บได้กะต่าหนึ่งแล้วจ้า นี่กะต่าที่สอง อัน ความจำโทรศัพท์เต็มจ้าพี่น้องเอ้ย ได้เท่าใดก็ได้เท่านั้นเด้อ <laughs> คลิปนี้บ่จบซ้ำ โอ้ย เสียดายพี่น้อง เห็ดหลายแฮงอีหลี เห็ดหลายแฮงคัก จ้า เอ้ย คักหลาย เห็ดหลายแฮงแล้ว อัน ความจำโทรศัพท์เต็มพี่น้อง โอ้ย เสียดาย หม่องใดนี่ได้เป็นเงาเป็นเงาแล้วจ้ะ เดี๋ยวโพสต์ภาพลงสู่เบิ่งนะจ้ะพี่น้อง จ้ะ ที่แรกว่าจะบ่เอาแล้วพี่น้อง ดอกน้อยๆ เทื่อบ่ได้มาในมื้ออื่น เปลี่ยนป่าแล้วพี่น้อง ความจำก็เต็ม จ้า เฮ้ย พุ้นน่ะ ว้าย เห็ดป่านี่ต้องอ้วนๆ สิจ้า นี่ พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาจ้านี่ เอา นี่จ้ะ แม่นหมดนี่ น้อยๆ กำลังเกิดจ้ะ ปุ่น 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ดอกพุ้นนะพี่น้อง นี่ เอาจ้านี่ ถ้าเฮาบ่เอาตอนนี้นี่ มื้ออื่นฝนตกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็เน่าจ้ะ นี่ ขวดมันลงไปพี่น้อง ว้าย บ่ได้ พี่น้องเอ้ย จ้ะ มาพี่บัดนี้ เอามาเอาดอกนี้ก่อนพี่น้อง โอ้ ได้บ่นี่ บ่ได้จ้า นี่บ่ได้ อันนี้ก็บ่ได้แล้ว บ่ได้ อันนี้ได้บ่ อันนี้ได้อยู่ จ้ะ เฮ้ย คักหลาย ฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ย ผลงานมื้อนี้ แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งเข้าตู้เย็นแล้วจ้ะ พวกที่มันเหิมๆ น่ะ เอาใส่ตู้เย็นแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ได้หลาย ที่แรกเรียงอยู่จ้ะ คร้านเรียงแล้วมันหลายโพด เอียง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า